สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คนอื่นมองคุณยังไง คนอื่น คนรอบตัวคุณ คนที่รู้จักคุณ หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้จักคุณแต่เคยพบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ อยู่ในชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนเป็นอะไรแบบนี้ แค่ผ่านเข้ามา แค่คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือแม้แต่เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน คนสนิท ใครก็แล้วแต่มาดูซิว่าเขามองคุณยังไงนะคะ คนอื่นมองคุณยังไง แล้วดูซิว่าจะตรงไหม ที่เขามองคุณเนี่ย Hermit Devil Page of Pentacle Four of Pentacle ธาตุดินมาเต็มเลยเนาะ สี่ไม้ Eight of Swords Five of Pentacle Eight of Wands โอเค คนอื่นมองคุณยังไง ถ้าสมมุติคุณทำงานอยู่ ในออฟฟิศ เป็นพนักงานออฟฟิศ เพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ย น่าจะมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อย คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเจ๊าะแจ๊ะ <laughs> ไม่ค่อยคุยเวลาทำงานคือทำงานแล้วก็ ตั้งใจทำงานเสร็จงานเลิกงานก็กลับบ้านอะไรเงี้ย ไม่มีไป ดิ้งแดงดัง ไม่มีไปสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรกับใครต่อ ออกแนวชีวิต เรียบๆง่ายๆ อันนี้นะ อันนี้กรณีของคนที่แบบเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าอยู่ในองค์กรทำงานอะไรที่แบบมีคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะมองคุณแบบนั้นอะ เพราะดูแล้วดูชีวิตของคุณดูค่อนข้างจะนิ่ง คุณดูเป็นคนโลกส่วนตัวสูง มีเหมือนมีธาตุดินอ่ะค่อนข้างสูงนะคะ ราศีกันราศีมังกร เป็นคนที่แบบเก็บตัวค่อนข้างนิ่งเก็บตัวโลกส่วนตัวสูงเข้าถึงยาก แต่ถ้าแบบเวลาตั้งใจทำอะไรหรือชอบอะไรก็คือจะหมกมุ่นกับสิ่งสิ่งนั้นจะมีเรื่องที่คุณชอบแล้วคุณก็จะให้ความสนใจกับสิ่งสิ่งนั้นมากๆ เช่นบางคนติดซีรีส์ก็คือฉันต้องดูซีรีส์ขอบตาดำปี๋ไม่เป็นไร ถึงแม้จะต้องตื่นมาทำงานแต่เช้าแต่ฉันจะต้องดูซีรีส์ทุกคืน ฉันยอมอดหลับอดนอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือบางคนติดเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนอาจจะชอบเล่นกีฬาฉันจะต้องไปออกกำลังกายฉันต้องเล่นกีฬาเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่มันจะมีอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ ติดอะไรบางอย่างชอบอะไรบางอย่างมากๆจนคนรอบตัวคุณเขาสังเกตเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะหมกมุ่นกับสิ่งสิ่งนั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นคุณก็แทบจะไม่ให้ความสนใจอะไรเลยคือถ้าเรื่องอะไรที่คุณไม่สนใจคุณก็ เฉยๆไม่สนใจไม่ใช่เรื่องของฉันอะไรอย่างเงี้ย เข้าถึงยากไม่ค่อยออกไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับใครแล้วก็อาจจะดู <laughs> คุณดูเป็นคนที่ ขยันนะตั้งใจทำงานเหมือนตั้งใจทำงานหาเงินแล้วก็เก็บเงินไม่ค่อยใช้เงินด้วย เป็นคนประหยัดเป็นคนมัธยัสถ์อดออม แล้วคนก็อาจจะมองว่าคุณเนี่ยเหมือนมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ซึ่งจริงๆคุณจะมีหรือไม่มีไม่รู้นะแต่เขามองว่าคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้เพราะคุณดูไม่ค่อยใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยคุณดูแบบเป็นคนประหยัดคุณดูเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผู้อ่านไม่ได้ว่าคุณนะถ้าไม่ใช่ก็แล้วไปก็ผ่านไปนะคะคือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนรวยคุณมีเงินมากมายแล้วคุณเข้ามาดูอย่างเงี้ยอย่าว่าผู้อ่านว่าคุณนะอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้แต่อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณรวยอยู่แล้วก็ยินดีด้วยนะไม่มีอะไรนะคะ แต่ถ้า คุณอาจจะฝืดเคืองในเรื่องของการเงินอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือคุณอาจจะไม่ได้ฝืดเคืองแต่คนอื่นมองคุณว่าเป็นอย่างนั้นภาพลักษณ์ของคุณอาจจะเป็นอย่างนั้น เพราะคุณอาจจะเก็บเงินนะคะอย่างที่ผู้อ่านบอกไม่ค่อยใช้เงินเป็นคนเก็บเงินเป็นคนวางแผนเรื่องการใช้เงินอย่างดีแต่คุณเนี่ยดูไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรสำหรับคนอื่นๆนะเขามองคุณว่าคุณไม่มีพิษมีภัยคุณดูเป็นคนที่แบบ ง่ายๆอ่ะเหมือน ให้ช่วยทำอะไรก็ช่วย ไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็แล้วแต่ ลักษณะเหมือนพวก เด็กใหม่ที่เพิ่งเข้าไปอยู่ในบริษัทแล้วแบบพวกรุ่นพี่ก็จะแบบว่าช่วยอันนี้หน่อยเอานี้ไปถ่ายเอกสารหน่อยเอานี้ไปส่งตรงนั้นให้หน่อยอะไรแบบเนี้ยคุณก็จะโอเคค่ะทำให้อย่างนู้นอย่างนี้คุณก็รับทำหมด อารมณ์ประมาณเนี้ย อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆ เป็นคนที่เหมือนว่านอนสอนง่ายอะค่ะ <laughs> พูดอะไรก็ได้ก็โอเค โอเคไปหมดค่อนข้างจะเหมือนคนขี้เกรงใจคน ไม่ค่อยมีปากมีเสียงสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนมุ่งมั่น นะคะเป็นคนที่มีความตั้งใจเป็นคนขยันทำงานอยู่เหมือนกันแล้วก็ เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา ดูไม่ได้มี ลับลมคมในในเรื่องที่แบบ ในเรื่องที่เป็นปัญหาในเรื่องที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำตัว มีเลสในอะไรแปลกๆค่อนข้างเป็นคนชัดเจนนะคะ ชัดเจนเด็ดขาด ตัดสินใจอะไร ค่อนข้างจะรวดเร็วตัดสินใจได้เองอะไม่ต้องขอคำแนะนำไม่ต้องขอคำปรึกษาใคร คิดเอง ตัดสินใจเอง ค่อนข้างมีความเด็ดขาดในเรื่องนี้แต่ผู้อ่านว่าดี ดีนะ คนแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็ ไอ้การตัดสินใจของคุณนะผู้อ่านเชื่อว่า คุณน่าจะใช้ความคิด ใช้สติปัญญา ในการตัดสินใจ ไม่ใช่เป็นคนที่หุนหันพลันแล่น แล้วก็ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอยู่แล้ว ดูมีความรู้อ่ะ คุณดูมีความรู้ในสายตาคนอื่นที่มองคุณคุณดูเป็นคนที่ฉลาดมีความรู้ นะคะมีสติปัญญาเวลาคิดทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ ไม่น่าจะมีปัญหา ตามมาภายหลัง แต่ปัญหาของคุณนะถ้าสมมุติคุณเป็นแบบที่คนอื่นเขามองคุณจริงๆ ปัญหาของคุณก็คือเรื่องของความขี้เกรงใจเรื่องของความไม่กล้าปฏิเสธคนอื่น มันจะ คือถ้าเล็กๆน้อยๆคุณไม่คิดอะไร อ่ะโอเคมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติวันหนึ่งเนี่ยการที่คุณยอมคนอื่นไปทุกเรื่องแล้วไม่กล้าปฏิเสธแม้แต่ในเรื่องที่คุณรู้สึกอึดอัดสิ่งที่คุณไม่อยากทำสิ่งที่คุณ ไม่ชอบ มันจะเป็นผลเสียกับตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิเสธบ้างมันก็ไม่เป็นไรหรอก โดยเฉพาะเรื่องของเงินนะ ถ้าใครมาขอยืมเงิน แล้ว คุณไม่กล้าปฏิเสธเนี่ย <laughs> ในอนาคตคุณจะลำบากนะคะ เพราะว่า เขาจะรู้สึกเหมือนกับ คุณเป็นเหมือนมูลนิธิที่ <laughs> เวลาใครตกทุกข์ได้ยากก็มาขอหยิบยืมจากคุณ เพราะว่าคุณไม่กล้าปฏิเสธไง แล้วก็ ไม่ใช้คืนคุณก็ไม่กล้าทวงด้วย อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ อ่ะโอเคนะคะ นี่ก็คือที่คนอื่นมองคุณ ตรงไหมอ่ะ เป็นแบบนี้หรือเปล่า เป็นแบบนี้จริงๆไหม โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ